รัชประภาวิทยาคม พระภูมิพลพระราชทาน โรงเรียนรัชประภาวิทยาคม ก่อตั้งเมื่อวันที่ สามสิบ พฤษภาคม สองพันห้าร้อยยี่สิบเจ็ด ในนามโรงเรียนสาขาของโรงเรียนบ้านตาขุนวิทยา โดยมีการไฟฟ้าฝ่ายผลิตแห่งประเทศไทย โครงการเขื่อนเชี่ยวหลาน ได้สนับสนุนงบประมาณในการจัดสร้าง เพื่อรองรับบุตรหลานของประชาชน ที่อพยพย้ายมาจากบริเวณอ่างเก็บน้ำเขื่อนรัชประภา และพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบ กรมสามัญศึกษาโดยนายมารุตบุญนาค ได้ลงนามเปลี่ยนชื่อโรงเรียนใหม่ตามเขื่อนรัชประภา เป็นโรงเรียนรัชประภาวิทยาคม ปัจจุบันตั้งอยู่เลขที่ สามแปดสาม หมู่ที่ ห้า ตำบลเขาพัง อำเภอบ้านตาขุน จังหวัดสุราษฎร์ธานี สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษาเขต สิบเอ็ด สหวิทยาเขตสุราษฎร์ธานี สอง เปิดทำการเรียนการสอนตั้งแต่ระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ หนึ่งถึงหก รวมระยะเวลากว่า สามสิบหก ปี ปัจจุบันบริหารงานโดยนางจิรพรรณ์ มุกดารัตน์ นับเป็นผู้อำนวยการโรงเรียนคนที่ สิบเอ็ด ได้เข้ารับตำแหน่งผู้อำนวยการเมื่อวันที่ หนึ่ง มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ได้มีการดำเนินการตามเป้าหมายวิสัยทัศน์และพันธกิจ จัดการบริหารสถานศึกษาอย่างเป็นระบบ สามารถรายงานตามตัวชี้วัดการประเมินผลการปฏิบัติงานได้ดังนี้ ด้านที่หนึ่ง ด้านการกำหนดนโยบายการบริหารจัดการศึกษา ตัวชี้วัดที่ หนึ่งจุดหนึ่ง สถานศึกษามีการจัดระบบประกันคุณภาพ และนำผลการประเมินไปใช้เพื่อพัฒนาคุณภาพ ใช้หลักการของวงจรเดมมิง พี ดี ซี เอ โดยเริ่มที่ หนึ่งจุดสอง กำหนดวิสัยทัศน์ พันธกิจ นโยบาย และแผนกลยุทธ์ บริหารจัดการศึกษาด้วยความร่วมมือร่วมใจจากชุมชน มุ่งสู่ความเป็นเลิศ สามารถใช้เทคโนโลยีและภาษาเพื่อการสื่อสาร สู่มาตรฐานสากล ให้นักเรียนเป็นคนเก่งดีและมีความสุข ตามหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง นำสู่การกำหนดพันธกิจ ส่งผลให้ระบบการบริหารการศึกษาของโรงเรียนมีประสิทธิภาพ สามารถพัฒนาคุณภาพผู้เรียน พัฒนาคุณภาพครู พัฒนาคุณภาพการบริหารจัดการ และการพัฒนาสื่อเทคโนโลยี อาคารสถานที่และสิ่งแวดล้อม รวมทั้งการสร้างภาคีเครือข่ายได้ ตัวชี้วัดที่ หนึ่งจุดสาม สร้างความสัมพันธ์และการมีส่วนร่วมของครู บุคลากรในสถานศึกษา ผู้ปกครอง ชุมชนและสังคม กิจกรรมสร้างความสัมพันธ์และการมีส่วนร่วมในรอบ หก เดือนที่ผ่านมา ของโรงเรียนรัชประภาวิทยาคมมีดังนี้ โครงการฝึกอบรมซ้อมแผนป้องกันและระงับอัคคีภัย ประจำปี สองพัน ห้าร้อยหกสิบสาม โครงการชุมชนสะอาดปราศจากสิ่งปฏิกูล ร่วมกับเทศบาลตำบลบ้านเชี่ยวหลาน โครงการฟื้นฟูทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม เขื่อนรัชประภา ร่วมกับเทศบาลตำบลบ้านเชี่ยวหลาน เขื่อนรัชประภา และอุทยานแห่งชาติเขาศก โครงการจิตอาสาพัฒนา เราทำความดีเพื่อชาติ ศาสตร์ กษัตริย์ ร่วมกับกองร้อยตำรวจตระเวนชายแดนที่ สี่หนึ่งหก โครงการตำรวจประสานโรงเรียน หนึ่งตำรวจ หนึ่งโรงเรียน ร่วมกับสถานีตำรวจภูธรบ้านตาขุน โครงการสภาเด็กไม่ทิ้งกัน ส่งของส่งใจห่วงใยผู้สูงอายุ ร่วมกับสภาเด็กและเยาวชนจังหวัดสุราษฎร์ธานี ด้านที่สอง ด้านการบริหารจัดการเรียนรู้ ตัวชี้วัดที่ สองจุดหนึ่ง บริหารการพัฒนาหลักสูตร โรงเรียนมีหลักสูตรสถานศึกษา มีการพัฒนาหลักสูตรสถานศึกษาทุกปี ตามกรอบการเปลี่ยนแปลงหลักสูตรแกนกลางการศึกษาขั้นพื้นฐาน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด โดยมีการประเมินและปรับเป็นระยะ เพื่อให้หลักสูตรมีความเป็นพลวัต สอดคล้องกับความต้องการของผู้เรียนและท้องถิ่น ตัวชี้วัด สองจุดสอง บริหารจัดการกระบวนการเรียนรู้ ส่งเสริมให้ครูออกแบบหน่วยการเรียนรู้ที่สอดคล้องกับบริบทของสถานศึกษา ท้องถิ่น และเหมาะสมกับผู้เรียน ส่งเสริมให้ครูวิเคราะห์ผู้เรียนเป็นรายบุคคล เน้นให้ครูจัดการเรียนรู้โดยใช้รูปแบบ เทคนิคและวิธีการที่เน้นการปฏิบัติ มีความหลากหลายในการใช้สื่อ นวัตกรรม เทคโนโลยี การจัดการเรียนรู้ มีโครงการส่งเสริมการผลิต และเลือกใช้สื่อนวัตกรรมในการจัดการเรียนรู้ ทำให้ครูศึกษาได้มีนวัตกรรมการสอนภายใต้สถานการณ์โควิด สิบเก้า และได้เข้านำเสนอนวัตกรรมในงานประชุมวิชาการ การนำเสนอผลงานนวัตกรรมการศึกษา โรงเรียนคุณภาพประจำตำบล ตัวชี้วัด สองจุดสาม จัดระบบและนิเทศการจัดการเรียนรู้ ได้จัดนิเทศการเรียนการสอนของข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษาของโรงเรียนในทุกๆภาคเรียน ตัวชี้วัด สองจุดสี่ จัดระบบและประเมินผลการเรียนรู้ของผู้เรียน โรงเรียนมีระบบและประเมินผลการเรียนรู้ตามสภาพจริง โดยเน้นผู้เรียนเป็นศูนย์กลาง ประเมินตามความรู้ความสามารถของนักเรียน มีเกณฑ์การจบช่วงชั้นที่ชัดเจน และช่วยเหลือนักเรียนที่มีความบกพร่องทางการเรียนรู้ ให้สามารถจบช่วงชั้นตามเกณฑ์ความสามารถของนักเรียน ทำให้ตัวชี้วัด สองจุดห้า บริหารจัดการเทคโนโลยีสารสนเทศเพื่อการเรียนรู้ มีระบบการจัดหา การให้บริการ และการจัดเก็บเทคโนโลยีสารสนเทศเพื่อการเรียนรู้ ให้บริการสัญญาณอินเทอร์เน็ต และขยายระบบสัญญาณ ไวไฟ ของโรงเรียน เพื่อการเรียนรู้ที่ทันสมัยและเพียงพอ ด้านที่สาม ด้านการบริหารจัดการงานทั่วไปของสถานศึกษา ตัวชี้วัดที่ สามจุดหนึ่ง บริหารจัดการงบประมาณ การเงินและสินทรัพย์ โรงเรียนมีระบบและการดำเนินการตามระบบการจัดการงบประมาณ การเงินและสินทรัพย์ที่ถูกต้องตามกฎหมาย ตามระเบียบแบบแผนทางราชการ มีความโปร่งใสและตรวจสอบได้ ในรอบ หก เดือนที่ผ่านมามีการระดมทรัพยากรเพื่อใช้ประโยชน์ทางการศึกษาดังนี้ หนึ่ง ได้รับจัดสรรงบประมาณ รายการปรับปรุงซ่อมแซมจำนวน หกแสน บาท สอง ได้รับการสนับสนุนงบประมาณ โครงการจ้างครูพละ ซึ่งเป็นโครงการต่อเนื่อง จากกองทุนพัฒนารอบโรงไฟฟ้าเขื่อนรัชประภา จำนวน หนึ่งแสนแปดหมื่น บาท สาม ได้รับทุนการศึกษาจากบริษัทแพรภูตะวันจำกัด จำนวน สามหมื่น บาท สี่ ที่ สามจุดสอง บริหารและพัฒนาทรัพยากรบุคคล มีการวิเคราะห์ สังเคราะห์ เพื่อจัดทำแผนอัตรากำลังของสถานศึกษา การพัฒนาความรู้ทักษะ และคุณลักษณะของบุคคล ให้เหมาะสมกับมาตรฐาน ภาระงาน ทำให้ครูมีผลงานดังนี้ หนึ่ง นางบุญเรียงจันทัน ได้รับรางวัลเสมาพิทักษ์ ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม สอง นายมนัสพงษ์บุญยะ ได้รับรางวัลผู้ทำคุณประโยชน์ของแผ่นดิน สาม นางสาวสุกัญญาแก้วมณี และนางสาวกมลพัฒน์ศรีสวัสดิ์ ได้รับรางวัลผู้บังคับบัญชาลูกเสือดีเด่น ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม สี่ ส่งเสริมให้ข้าราชการครู เข้าสอบคัดเลือกเพื่อบรรจุและแต่งตั้ง ตำแหน่งรองผู้อำนวยการสถานศึกษาจำนวน สาม ราย ห้า ส่งเสริมให้ข้าราชการครู เข้าสอบคัดเลือกเพื่อบรรจุและแต่งตั้ง ตำแหน่งผู้อำนวยการสถานศึกษาจำนวน หนึ่ง ราย หก ส่งเสริมข้าราชการครู ให้ขอมีและเลื่อนวิทยาฐานะชำนาญการ จำนวน สอง ราย ตัวชี้วัด สามจุดสาม บริหารจัดการอาคารสถานที่ สภาพแวดล้อมและบรรยากาศให้เอื้อต่อการเรียนรู้ ได้ดำเนินการดังนี้ หนึ่ง ปรับปรุงสภาพแวดล้อม จัดเตรียมความพร้อมก่อนเปิดภาคเรียนที่ หนึ่ง ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ตามมาตรการป้องกันการแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า สอง โรงเรียนมีแหล่งเรียนรู้ทั้งภายนอกและภายใน ให้สามารถจัดกิจกรรมเรียนรู้ได้หลากหลาย และให้บริการแก่ชุมชนได้ ตัวชี้วัด สามจุดสี่ บริหารกิจการนักเรียน จัดระบบดูแลช่วยเหลือผู้เรียน ดำเนินการดังนี้ หนึ่ง ข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษา ที่ผ่านการอบรมพนักงานส่งเสริมความประพฤตินักเรียนนักศึกษา แบ่งหน้าที่ความรับผิดชอบ ดูแลความประพฤติและความปลอดภัยของนักเรียนในสถานที่ต่างๆ โดยการออกตรวจพื้นที่สุ่มเสี่ยงอยู่เสมอ ส สอง มีการออกเยี่ยมบ้านนักเรียน เพื่อปรึกษาหาแนวทางในการแก้ปัญหาด้านต่างๆของนักเรียน สาม จัดกิจกรรมให้ความรู้แก่นักเรียน เสริมทักษะชีวิต โดยการเชิญวิทยากรที่มีความเชี่ยวชาญมาให้ความรู้ ด้านที่สี่ ด้านการพัฒนาตนเองและพัฒนาวิชาชีพ ตัวชี้วัดที่ สี่จุดหนึ่ง วางแผนและพัฒนาตนเอง ด้านความรู้ ทักษะและคุณลักษณะบุคคล สำหรับผู้ดำรงตำแหน่งผู้บริหารสถานศึกษา ดังนี้ หนึ่ง เข้าอบรมหลักสูตรวิทยากรส่งเสริมคุณธรรมรุ่นที่สอง สอง ประชุมโครงการพัฒนาระบบประกันคุณภาพภายในสถานศึกษา เพื่อรองรับการประเมินภายนอกรอบสี่ สาม ประชุมการกำหนดกลไกแนวทาง การบูรณาการความร่วมมือ โดยสร้างเครือข่ายการพัฒนาการศึกษาในระดับพื้นที่ ตามกฎหมายการศึกษาและแผนปฏิรูปประเทศด้านการศึกษา สี่ เข้าประชุมโครงการส่งเสริมศักยภาพโรงเรียนมัธยมศึกษาขนาดเล็กสู่ความเป็นเลิศ ห้า อบรมเชิงปฏิบัติการการพัฒนานวัตกรรมการศึกษา โรงเรียนคุณภาพประจำตำบล ตัวชี้วัดที่ สี่จุดสอง ส่งเสริมและพัฒนาผู้อื่น ด้านความรู้ ทักษะ คุณธรรม จริยธรรม และจรรยาบรรณวิชาชีพ มีแผนและดำเนินการตามแผนส่งเสริม และพัฒนาครูและบุคลากรในสถานศึกษา หนึ่ง ส่งเสริมนางบุญเรียงจันทัน ครูชำนาญการพิเศษ ให้เขียนคำขอพระราชทานรางวัลสมเด็จเจ้าฟ้ามหาจักรีครั้งที่สี่ ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ สอง ส่งเสริมนายชัยวัฒน์ทีปปาน เข้ารับการอบรมหลักสูตรวิทยากรส่งเสริมคุณธรรมรุ่นที่สอง สาม ส่งเสริมข้าราชการครูเขียนคำขอรางวัลครูดีไม่มีอบายมุขประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ จำนวน ห้า ราย ตัวชี้วัดที่ สี่จุดสาม เป็นผู้นำในชุมชนการเรียนรู้ทางวิชาชีพ ได้ดำเนินการจัดให้มีค่า พี แอล ซี ของแต่ละกลุ่มสาระการเรียนรู้ และยังได้จัดให้มีค่า พี แอล ซี ในระดับโรงเรียน ห้า งานอื่นที่ได้รับมอบหมาย ด้านโครงการตามพระบรมราโชบายด้านการศึกษาของในหลวงรัชกาลที่สิบ หนึ่ง ดำเนินกิจกรรมจิตอาสา กิจกรรมบำเพ็ญประโยชน์ เพื่อปลูกฝังทัศนคติการเป็นพลเมืองดี มีคุณธรรมจริยธรรม สอง โรงเรียนดำเนินงานด้านหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง ในการเป็นศูนย์การเรียนรู้ตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงด้านการศึกษา ด้านโครงการตามนโยบายของรัฐบาล โรงเรียนได้รับการรับรองผลการประเมินความพร้อมของสถานศึกษา ให้สามารถเปิดภาคเรียนที่ หนึ่ง ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ตามมาตรการการเฝ้าระวังและป้องกันการแพร่ระบาดของโรคโควิด สิบเก้า ด้านโครงการตามนโยบายของกระทรวงศึกษาธิการและนโยบายสพฐ โรงเรียนรัชประภาวิทยาคม ดำเนินการตามนโยบายจัดการศึกษาเพื่อการบรรลุเป้าหมายการพัฒนาอย่างยั่งยืน ตัวอย่างกิจกรรมเช่น การจัดกิจกรรมปลูกต้นไม้ในใจคน ปลุกคนสพฐให้รักสิ่งแวดล้อม ด้านที่ หก ผลงานดีเด่น หกจุดหนึ่ง ผลงานและรางวัลที่เกิดกับนักเรียน ในระดับโรงเรียน นักเรียนเข้าร่วมโครงการสภาเด็กไม่ทิ้งกัน ส่งของส่งใจห่วงใยผู้สูงอายุ เมื่อวันที่ ยี่สิบห้า กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ณ มหาวิทยาลัยราชภัฏสุราษฎร์ธานี จัด สอง ผลงานและรางวัลที่เกิดกับข้าราชการครูในสถานศึกษา รางวัลระดับชาติ นางบุญเรียงจันทัน ได้รับรางวัลบุคลากรศูนย์เสมารักษ์ สำนักงานศึกษาธิการจังหวัดสุราษฎร์ธานี ที่รางวัลเสมาพิทักษ์ ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม จากสำนักงานปลัดกระทรวงศึกษาธิการ หกจุดสาม ผลงานและรางวัลที่เกิดกับสถานศึกษา ระดับชาติ รางวัลสถานศึกษาสีขาว ปลอดยาเสพติดและอบายมุข ประเภทผลงานดีเด่น ระดับทอง ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด จากกระทรวงศึกษาธิการ ประกาศณวันที่ ยี่สิบเก้า กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม